จะกินโรตีสายไหมมันต้องละมุนกันถึงขนาดนี้ไหมเนี่ย จะบิงซูไทยสไตล์หรือใส่กล้วยเพิ่ม texture ก็อร่อยเกินใจต้านกับละมุนสาขาใหม่ ร้านจะอยู่ที่ชั้น สี่ Paragon โซน Eateria นะ มากินโรตีสายไหมเจอเซอร์ไพรส์ exclusive เมนู และเจ้านี่ก็คือบิงซูแตงโมปลาแห้งทำจากผลไม้สด สีสันสดใสน่ารักความสดชื่นจากผลไม้ธรรมชาติไม่เป็นสองรองใคร แถมแตงโมชิ้นเขาแคะเม็ดออกให้แล้วกินอย่างเพลินนะเพิ่มรสสัมผัสด้วยปลาแห้งและบุกใส่ถูกใจเด็กอ้วนเลยค่ะ ไปกันต่อกับเครปโรลกล้วยและนูเทลล่าเขาตัดมาให้แบบพอดีคำท็อปปิ้งด้วยวิปนุ่มๆ รสชาติคำนี้คือละมุนลงตัว หอมกลิ่นกล้วยหอมและได้นูเทลล่ามาตัดรสชาติกำลังดีเลย จับคู่เปรี้ยวหวานสดชื่นกับบิงซูสับปะรดพริกเกลือ สายแซ่บต้องถูกใจสิ่งนี้เพราะจัดเต็มพริกเกลือมาให้ถึง สอง แบบ บิงซูที่หวานกำลังพอดีจับคู่กินกับสับปะรดสดๆในเซต บอกเลยว่าครบรสเค็มหวานเปรี้ยวสดชื่นสุดใจ จานอลังการกับเครปโรตีกล้วยปิ้ง แป้งเครปคือหอมนุ่มหนึบตัวกล้วยผ่านการทำ caramelize ได้กลิ่นหอมหวาน กินคู่กับไอติมกะทิอย่างฟินนะหลักน้ำลิ้นจี่จะต้องไม่พลาดกับชาดำลิ้นจี่เลยนะ รสชาติเบาๆแต่หอมสดชื่นสุดใจอ่ะ และเปิดสุดลับกินโรตีสายไหมฉบับเด็กอ้วนโปะไอติมกะทิเข้าไปแบบนี้บอกเลยคำสวรรค์อยากฟินก็ตามมาเลยกับละมุนสาขาใหม่ Paragon ชั้นสี่โซน Eateria ง่ายๆแค่ขึ้นลิฟต์หรือบันไดเลื่อนฝั่งลานจอดรถเดินตามทางชิดซ้ายมาเลยร้านจะอยู่ขวามือ จะนั่งกินที่ร้านหรือสั่งกลับบ้านก็จัดแหละอร่อยจริง